รายงานผลการดำเนินงานโรงเรียนที่มีวิธีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านอะลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขต สอง ข้อมูลพื้นฐาน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม สิบ คน บริหารสถานศึกษาโดย นางนิพาดาจำลอง หนึ่ง ด้านปัจจัยพื้นฐาน หนึ่งจุดหนึ่ง สภาพแวดล้อมของโรงเรียนมีความสะอาด ไม่มีฝุ่น ไม่มีขยะ มีความปลอดภัย และห้องเรียนมีสื่อ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมสำหรับการจัดการเรียนรู้ เหมาะสมเพียงพอต่อผู้เรียนในชั้นเรียน หนึ่งจุดสอง ระบบและอุปกรณ์รับสัญญาณทางไกล มีโทรทัศน์ที่เหมาะสมกับขนาดห้องเรียน มีคุณภาพ หนึ่งจุดสาม ครูเอาใจใส่ กำกับ ดูแล และช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคล และเสริมแรงแก่ผู้เรียน หนึ่งจุดสี่ นักเรียนเรียนรู้พร้อมกับนักเรียนโรงเรียนต้นทาง มีส่วนร่วมในการใช้ บำรุงรักษาอุปกรณ์เครื่องรับสัญญาณ เข้าเรียนตรงเวลา สอง ด้านการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดสภาพห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ สองจุดสอง เตรียมการสอนล่วงหน้าโดยการศึกษาแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อ และใบงาน สองจุดสาม ร่วมจัดการเรียนรู้กับครูโรงเรียนต้นทาง และเอาใจใส่ กำกับ ดูแล ช่วยเหลือ แนะนำนักเรียน สองจุดสี่ สรุปสาระสำคัญร่วมกับนักเรียนหลังจัดกิจกรรม โดยการสอบถามผู้เรียนเป็นรายบุคคล สองจุดห้า วัดและประเมินผลระหว่างและหลังการจัดกิจกรรม และบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ สองจุดหก จัดกิจกรรมสอนซ่อมเสริมช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้ สาม ด้านการบริหารจัดการ สามจุดหนึ่ง การบริหารจัดการ มีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม สามจุดสอง การมีส่วนร่วม สร้างความตระหนัก ประชุม ชี้แจง ขอความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง สามจุดสาม การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ มีการจัดหาเครื่องรับสัญญาณ โทรทัศน์ขนาดเหมาะสม สามจุดสี่ การส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการจัดกิจกรรม พี แอล ซี ส่งครูเข้าอบรมพัฒนา สามจุดห้า การนิเทศภายใน ได้แก่ ขั้นที่ หนึ่ง ประสานความร่วมมือ สร้างข้อตกลง ขั้นที่ สอง สร้างความตระหนัก ขั้นที่ สาม ดำเนินการนิเทศ ขั้นที่ สี่ สรุปรายงานผลการติดตาม ขั้นที่ ห้า การพัฒนาการนิเทศภายใน สี่ ด้านคุณภาพผู้เรียน สี่จุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษา ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์สอง สี่จุดสอง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละร้อย สี่จุดสาม การอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ตามหลักสูตร
เขาไม่สนใจว่าในอนาคต
ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดเก้าสี่
จะเกิดอะไรขึ้น
สี่จุดสี่ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ผ่าน DLTV ด้วยตนเอง กระตือรือร้นต่อการเรียน เข้าเรียนตรงตามตารางเรียน ร้อยละร้อย สี่จุดห้า ผู้เรียนสามารถใช้และช่วยดูแลรักษาอุปกรณ์ DLTV ในการเรียนได้อย่างปลอดภัย ร้อยละร้อย ส่วนที่ สอง รายงานผลการดำเนินงานโรงเรียนที่มีวิธีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV อลางโมเดล บทสรุป โรงเรียนบ้านอะลางได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาด้านการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ด้านการบริหารจัดการเรียนการสอน โรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อแก้ปัญหาครูสอนไม่ครบชั้น ไม่ตรงวิชาเอก สำหรับโรงเรียนขนาดเล็ก ยกระดับคุณภาพผู้เรียน ครู ผู้อำนวยการสถานศึกษา และสถานศึกษา ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โดยอาศัยแนวคิดหลักการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เอส บี เอ็ม การบริหารและการจัดการศึกษาที่มุ่งให้สถานศึกษาเป็นองค์กรหลักในการจัดการศึกษา โดยมีการกระจายอำนาจการตัดสินใจ การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่เป็นเป้าหมายสูงสุด โดยใช้นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ อลางโมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ A Analyze การวิเคราะห์ L Learn การเรียนรู้ A Adopt การนำมาใช้ N Need ชัดเจน G Goal เป้าหมาย มุ่งสู่คุณภาพ สี่ ด้าน Smart Students มีความรู้ ทักษะ สอดคล้องในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรียนดี มีความสุข มีคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะพื้นฐานการคิด Smart Teachers มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอน พัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ โดยมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning Smart Director เป็นผู้นำด้านวิชาการ ด้านการนำนวัตกรรมมาพัฒนาโรงเรียนในการจัดการเรียนการสอน
ไม่ว่าจะเป็นในการจัดเตรียมแผนการจัดการเรียนการสอนนะคะ สื่อ
Smart School มีการจัดรูปแบบการบริหารด้วยระบบคุณภาพรอบด้าน
นวัตกรรมไม่ว่า
การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้กับโรงเรียนต้นทาง และการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ขั้นที่ หนึ่ง ขั้นวางแผน Plan A Analyze การวิเคราะห์ สร้างความตระหนัก ประชุม ชี้แจง ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน ในการพัฒนาศักยภาพของครู ผู้เรียน ให้บรรลุเป้าหมาย ขั้นที่ สอง ขั้นดำเนินงาน Do L Learn การเรียนรู้ การ พี แอล ซี ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน พัฒนาศักยภาพครู ผู้เรียน A Adopt การนำมาใช้ ส่งเสริมการเข้าแข่งขันทักษะวิชาการในระดับต่างๆ การประชาสัมพันธ์ การชื่นชมยินดี ขั้นที่ สาม ขั้นนิเทศ กำกับ ติดตาม เช็ค N Neat ชัดเจน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล สะท้อนผลอย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นที่ สี่ ขั้นสรุปผล Act G Goal เป้าหมาย การประชุมสรุปผล สะท้อนผล ให้ข้อเสนอแนะ เอ เอ อาร์ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี เพื่อให้งานมีคุณภาพที่สูงขึ้นบรรลุเป้าหมาย ผลการดำเนินงาน ส่งผลให้เกิดคุณภาพทั้ง สี่ ด้าน ดังนี้ ด้านผู้เรียน การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง สิบเอ็ด เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด สิบสี่ เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง นักเรียนชั้น ป หก เข้ารับการทดสอบ โอเน็ต วิชาภาษาไทย ดีมาก หนึ่ง คน ดี สาม คน คณิตศาสตร์ ดี สอง คน วิทยาศาสตร์ ดี หนึ่ง คน ภาษาอังกฤษ ดี สาม คน รางวัลอันดับ สาม การตอบปัญหาธรรมะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศ ด้านครู ผู้ฝึกสอนการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง ครูดีเด่นแต่ละกลุ่มสาระ ผู้ฝึกสอนทักษะวิชาการระดับต่างๆ ครูดีเด่นในด้านวิชาการอื่นๆ รางวัลการบริหารจัดการห้องเรียนคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ด้านผู้อำนวยการสถานศึกษา รางวัลครุสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ฝึกสอนการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง รางวัลผู้นำวิชาการด้านต่างๆ ด้านสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด ระดับภาค โรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติระดับดีเยี่ยม โรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติดีเด่น รองชนะเลิศอันดับสอง โรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติ ระดับประเทศ สถานศึกษาที่มีนักเรียนได้คะแนนโอเน็ตทั้ง สี่ กลุ่มสาระวิชาตั้งแต่ร้อยละ ห้าสิบ ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ รองชนะเลิศอันดับสอง โรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติระดับเขตสุขภาพที่ สิบ กิจกรรมเปิดเทอมสร้างสุข ให้ความรักก่อนให้ความรู้ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น รางวัลเกียรติคุณสำหรับผู้สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ประเภทนวัตกรรมความเสมอภาค โรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เหรียญเงินระดับประเทศ ขอขอบคุณคณะครู บุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านอะลาง ศึกษานิเทศก์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย